สวัสดีครับ วันนี้พวกเรามานำเสนอโปรแกรม Norton Antivirus สมาชิกในกลุ่มนะครับ ผมนายวรเมธเมฆเกียมครับ
ผมบางคน
ผมนายอัครพลอัครพิเชยกุลครับ
ผมนายวกิจจันทร์ศรีครับ
ความหมายของ Norton Antivirus นะครับ Norton Antivirus คือโปรแกรมซอฟต์แวร์ที่ออกแบบมาเพื่อป้องกันคอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์จากภัยคุกคามทางไซเบอร์ต่างๆ เช่นไวรัส มัลแวร์ สปายแวร์ และการโจมตีจากแฮกเกอร์ โปรแกรมนี้พัฒนาโดยบริษัท Norton LifeLock เดิมคือ ซึ่งมักจะได้รับการอัปเดตเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจจับและป้องกันภัยคุกคามใหม่ๆ รวมถึงมีฟีเจอร์เสริม เช่น การป้องกันฟิชชิง การตรวจจับไวรัสในไฟล์ และการป้องกันการเข้าถึงเว็บไซต์ที่อันตราย
ผมก่อนนี้ หน้าที่ของโปรแกรม Norton Antivirus นะครับ มีหน้าที่ในการป้องกันไวรัสและมัลแวร์ต่างๆ โดยทำการตรวจจับและกำจัดภัยคุกคามที่ส่งผลกระทบต่อระบบคอมพิวเตอร์ นอกจากนี้ยังสแกนและปกป้องข้อมูลแบบเรียลไทม์ บล็อกเว็บไซต์อันตรายและฟิชชิงเพื่อป้องกันการขโมยข้อมูลส่วนตัวครับ การใช้งานนะครับ การติดตั้งโปรแกรม Norton นะครับ ดาวน์โหลดที่เว็บไซต์ norton.com หรือซื้อแผ่นติดตั้งจากตัวแทนจำหน่ายที่ได้รับอนุญาต ต่อสองนะครับ ติดได้การตั้งค่าและเริ่มการใช้งาน เปิดโปรแกรมหลังการติดตั้งเสร็จสิ้น จะมีไอคอน Norton ปรากฏบนเดสก์ท็อปหรือในบาร์ให้คลิกเพื่อเปิดโปรแกรม 3นะครับ การสแกนเครื่องคอมพิวเตอร์ การสแกนแบบเต็มระบบ ในหน้าแรกของโปรแกรมเลือก Full System Scan เพื่อสแกนทั้งเครื่องคอมพิวเตอร์ ซึ่งจะใช้เวลายาวขึ้น แต่สามารถตรวจจับภัยคุกคามทั้งหมดได้
ครับประโยชน์ของ Norton Antivirus ครับ 1. ป้องกันไวรัสและมัลแวร์ 2. ป้องกันการโจมตีจากแฮกเกอร์ 3. ป้องกันการฟิชชิง 4. การป้องกันแรนซัมแวร์ 5. การตรวจจับภัยคุกคามใหม่ๆครับ 6. ความปลอดภัยขณะใช้งานอินเทอร์เน็ต 7. การประหยัดเวลาและลดความยุ่งยากในการจัดการ 8. ประสิทธิภาพในการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลส่วนตัว 9. การเพิ่มประสิทธิภาพของระบบ 10. การสนับสนุนป้องกันหลายอุปกรณ์ครับ ในส่วนของข้อดีข้อเสียของ Norton Antivirus นะครับ ข้อดีก็คือ 1. การป้องกันที่มีประสิทธิภาพสูง 2. การป้องกันแรนซัมแวร์ 3. ป้องกันฟิชชิ่ง 4. ฟีเจอร์นี้ช่วยป้องกันไม่ให้ผู้ใช้ตกเป็นเหยื่อของเว็บไซต์ที่หลอกลวง เพื่อขโมยข้อมูลส่วนตัวของเราเช่น รหัสผ่านหรือข้อมูลทางการเงินครับ และข้อเสียของ Norton Antivirus นะครับ มี 1. ทรัพยากรค่อนข้างมาก 2. ราคาค่อนข้างสูง 3. การติดตั้งค่อนข้างซับซ้อนสำหรับผู้ใช้บางคนนะครับ 4. โฆษณาหรือข้อนำเสนอในโปรแกรม 5. การสแกนในบางครั้งอาจใช้เวลานานนะครับ
ครับผมสำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
ครับ